สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่ราศีเมถุนค่ะ 21 พฤษภาถึง 20 มิถุนายนนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading ดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ มา 16 ถึง 31 สิงหานี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะอาจารย์วางไพ่ให้หมดก่อนนะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากนะคะ ช่วยดูแลตัวเองบุคคลที่คุณรักแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะ พยายามใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะล้างจนมือเปื่อยหมดแล้วค่ะอาจารย์ <laughs> กูติดหรือยังกูติดหรือยัง <laughs> นั่งคิดคือจิตตกเหมือนกันนะคือก็ไม่ได้ออกไปไหนใช่ป่ะแต่ก็จิตตกเหมือนกันนะกูติดหรือยังกูติดหรือยังเป็นไข้เจ็บคอนิดหน่อยปกติอาจารย์จะเจ็บคอเรื่อยๆใช่ป่ะ ก็กังวลนะ อยู่ยากทุกวันนี้อ่ะมาค่ะเมถุนจ๋าไพ่ของคุณเป็นพลังงานหลักของคุณหนึ่งใบนะคะในด้านของการงานการเงินแล้วก็ความรักโดยรวมๆอาจารย์อ่านให้หมดยก ถ้าเจออะไรอาจารย์ก็จะบอกละกัน คนที่คุณรักเขาเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตเป็นเช่นไรนะคะไพ่ใบแรกของคุณเป็น King of Cup มีความรู้สึกไปตกหลุมรักใครหรือเปล่าคะหรือมีใจกับใครสักบางคนที่เราไม่อาจจะพัฒนาหรือทำอะไรได้ได้แต่นั่งมองเขาเฉยๆได้แต่นิ่งๆคือแอบรักเขาชอบใครก็ยังเป็นอะไรที่ยังต้องนิ่งเฉย อยู่ในอารมณ์ที่นิ่งเฉยความรักความสัมพันธ์มีความรู้สึกว่า อยากเดินไปข้างหน้าแต่ว่ามันทำบางคนไปแอบรักแอบชอบเขาก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่กำเขาไว้ในมือแบบนี้นะคะแต่คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงดีในอารมณ์และความรู้สึกถ้ารู้ว่าความรักนั้นไม่ใช่ของเราก็คิดว่าถ้าใครมันอยากมาก็มามันอยากไปก็ปล่อยให้มันไปถ้าใช่มันก็มาไม่ใช่มันก็ไป <laughs> ประมาณแบบนั้น <laughs> แต่นั่งกำใครไว้ในมือนั่นเลยมีความรู้สึกดีๆด้วยมีความรู้สึกว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์รู้สึกว่าใจพองโตทีเดียวนะคะในเรื่องของการงานการเงินหรือในเรื่องของเงินก็ยังมีเงินอยู่ดีนะคะเงินยังดีไม่ลำบากไม่เดือดร้อนยังมีความมั่นคงสำหรับการเงินอยู่ไปได้เรื่อยๆยังไม่ถึงกับขัดสนสักเท่าไหร่นะคะระวังการทะเลาะกับคนอาจจะอดีตที่ผ่านมาระวังการทะเลาะกับคนด้วยทะเลาะเพราะความขัดแย้งตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆยันเรื่องใหญ่อาจจะเป็นการขัดแย้งในที่ทำงานเจ้านายลูกน้องหรือคนหรือทะเลาะกับคนที่อายุน้อยฝ่าด้วยระวังด้วยละกันนะคะการขัดแย้งมีความรู้สึกที่ความเห็นที่ไม่ตรงกันความเห็นที่ไม่ลงรอยนะคะในบางคนอาจจะออกจากงานเพื่อไปทำงานใหม่ก็ได้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตยังไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่คุณพร้อมที่จะไปสิ่งที่คุณอาจจะเจอในวันข้างหน้าอาจจะเป็นสิ่งที่ท้าทายกับชีวิตคุณมากคือ การไปการเริ่มต้นการเดินทางอาจจะมีการเดินทางหรือการเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ซึ่งมันยังมองไม่เห็นอนาคตที่แน่ชัดนักแต่คุณก็พร้อมจะลุยพร้อมจะไปพร้อมจะฝ่าฟันนะคะเป็นคนชอบความท้าทายชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆสำหรับชีวิตนะคะ Page of Cup มีมาบอกว่ามีใครคนหนึ่งเดินเข้ามาขอโอกาสจากคุณอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณหรือคุณเองอาจจะไปอยากขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับใครแบบแอบรักเขาชอบใครอะไรประมาณนั้นมีความรู้สึกแบบรู้สึกดีด้วยรู้สึก ชอบรู้สึกอารมณ์แบบว่าประมาณเหมือนแบบรู้สึกดีๆกับคนคนนี้หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะคนที่อายุน้อยกว่า ไพ่ของสี่ดาบมาบอกคุณว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะชาร์จแบตรู้สึกน้อยใจรู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้าใจกับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจนักบางทีแบบคุณอาจจะเกิดอาการของความไม่ได้ดั่งใจนะคะสี่ดาบคือความเครียดมีความวิตกกังวลกับอะไรมีจิตใจที่วุ่นวายสับสนบางครั้งอาจจะอยากชาร์จแบตเพื่อที่จะชาร์จพลังงานอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่ออาจจะมีการอยากจะพักเหนื่อยกับสิ่งต่างๆปวดเมื่อยล้าตามเนื้อตามตัวนะคะระวังเรื่องของสุขภาพด้วย บางครั้งชีวิตก็มีปัญหาเหมือนกันกลัวค่าใช้จ่ายกังวลใจกับค่าใช้จ่ายที่อาจจะไม่พอมันได้มาก็จริงมันมีอยู่ก็จริงแต่ยังกังวลใจเหมือนกันนะคะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราจะอยู่ไปได้ไหมมีความคิดมากมีความกังวลใจอยู่เหมือนกันนะคะอาจจะมีการวางแผนอะไรกับโครงการสำหรับชีวิตคุณการเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นกิจการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตนะคะการเดินทางไกลก็ได้บางคนเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เป็นไปได้คุณยังมี9ถ้วยชั่วโมงนี้มีความรู้สึกว่า9ถ้วยเป็นอะไรที่ มีทุกอย่างแต่มีจิตใจที่ซ่อนอยู่ลึกๆอ่ะจิตใจที่ซ่อนอยู่ลึกๆมันยังไม่ได้พร้อมพอหรอกหรืออาจจะมีคนในความสัมพันธ์ของคุณที่คุณอาจจะคุณไปชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบคุณก็เป็นไปได้หรือใจของคุณก็ไม่อยากไปยุ่งกับใครแล้วชั่วโมงนี้อยู่กับตัวเองอยู่กับที่แบบนี้น่าจะดีสักกว่าเหมือนว่าจริงๆคุณมีคนเข้ามาเยอะแต่คุณไม่เลือกไม่อยากเลือกไม่อยากจะวุ่นวายไม่อยากจะเป็นอิสระอยากจะ ฟื้นฟูตัวเองอยากจะให้มันจิตใจโล่งๆไม่ทุกข์กับอะไรประมาณนั้นนะคะ9ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีทีเดียว9ถ้วยเป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะทีเดียวแต่คุณอาจจะไม่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะตอนนี้นะคะหรือว่าคุณอาจจะมีความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ซ้อนๆอยู่กับใครสักคนมีอะไรซ่อนเร้นปิดบัง The Sun ชีวิตก็มีความสุขดีนะชีวิตก็ค่อนข้างมีความสุขสุขได้ในตัวคุณเองอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองพร้อมจะก้าวไปในวันใหม่พร้อมจะก้าวไปในวันข้างหน้าก็ไม่รู้แต่จริงๆไพ่ของ The Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะคะไพ่เกี่ยวกับโชคลาภไพ่เกี่ยวกับการงานการเงินซึ่งมันจะพัดพาไปในสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่บุญที่กรรมของคุณได้สร้างไว้แต่ส่วนใหญ่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตนั้นเป็นสิ่งดีสำหรับคุณค่ะนะ คนที่คุณรักเขาเป็นอย่างไรบ้างเป็น Knight of Pentacles ค่ะเป็น6ถ้วยเขาคิดถึงคุณนะเขาคิดถึงคุณ ความสัมพันธ์ไป มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นคนคนนี้เป็นคนชอบธรรมะธรรมโมนะชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีคนเข้ามาปรึกษาหารือให้ความสนใจ ชอบทำบุญเขาวางแผนสำหรับชีวิตเขาคิดถึงคุณนะ ในการเดินจากไปเขาจากคุณไปหรือคุณจากเขามาคะใครเทใคร เมถุนใครเทใครสามดาบ ความรักที่มีความหวาดระแวงความรักที่มีความเครือบแคลงสงสัยความรักที่มีกับคุณหรือชีวิตของเขา อาการของความเจ็บ ไม่มีสิ่งเติมเต็มให้เขาได้ในส่วนที่เขาต้องการประมาณนั้น คนที่คุณรักรู้สึกยังไงแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะคุณอาจจะคุยกับราศีพฤษภค่ะราศีเมถุนราศีเมษ บางทีนะความใจร้อน หรือยอมหักไม่ยอมงอจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะไปได้ไม่ถึงฝั่งฝันนะคะหรือรักที่เขาไม่เลือกมีการเดินทางพบปะ การอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นการได้พบปะการเจอกับพ่อแม่พี่น้องหรือคุณอาจจะอยากย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดไปทำงานอยู่ที่บ้านอยู่ที่กรุงเทพมันไม่ดีแล้วมันไม่แน่นอนมันไม่มั่นคงแล้วคุณอยากจะย้ายถิ่นฐานกลับไปอยู่ที่บ้านกลับไปอยู่บ้านเก่าบ้านเกิดก็เป็นได้นะ The Lover กับ The Emperor คุณอาจจะคุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะคุณเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้ มีเป็นคนที่มีเสน่ห์คนนี้ The Emperor คนที่เป็นราศีเมษเนี่ยค่อนข้างมามีบทบาทกับอิทธิพลกับชีวิตของคุณพอสมควรนะมีความรู้สึกที่ใจตรงกันมีความชอบพอกันแต่ว่า ความสัมพันธ์นั้นก็ยากต่อการพัฒนาเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไง อะความรักครั้งนี้มีเงินมีทองมาเกี่ยวข้องผลประโยชน์เงินทอง Four of Wands ความรักที่มันเหมือนมีความขัดแย้ง คุณกับเขาเริ่มคิดไปคนละทิศคนละทางค่ะเขาคิดอย่างคุณคิดอย่างหนึ่งเขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงกว่านี้รู้สึกได้ถึงความสัมพันธ์ที่ คุณรวยกว่าเขาไหมถ้าคุณรวยกว่าเขาเขาชอบคุณเพราะเงินและผลประโยชน์และเงินทองแต่ถ้าเขารวยกว่าคุณแสดงว่า ถ้าเขารวยกว่าคุณแสดงว่าคุณก็ชอบเขาเพราะตังค์หรือไม่ก็มีผลประโยชน์ร่วมกันในเรื่องของการงานการเงินหรือมีทรัพย์สินหรืออะไรบางอย่างที่มันยังไม่สามารถจัดการได้กับผลประโยชน์ตรงนี้คุณมีความขัดแย้งกับเขาค่อนข้างเยอะนะเขาก็ยังไม่ได้เดินออกไปจากความสัมพันธ์กับคุณสักเท่าไหร่นะทั้งที่คนคนนี้เป็น The Magician ค่ะชีวิตเขาพลิกผันได้ตลอดเวลามีความเก่งมีความฉลาดมีความรู้สึกว่าจะ balance ใจหรือทำอะไรก็ได้อยู่ในตัวของเขาเองแล้วก็เป็นคนที่มีวาจาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ทำให้คนอื่นคล้อยตามในความคิดคำพูดของเขาได้คุณล่ะ คิดยังไงกับเขา คุณเหนื่อยค่ะ คุณบอกว่าเหนื่อย เหนื่อยล้า เหนื่อยล้าไม่ได้ความยุติธรรม ต้องทำใจกับความสัมพันธ์ ถ้ามันจบไป อาจจะมีการจบในความสัมพันธ์และเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ หรือว่ามันมีบุคคลที่3เข้ามา มีบทบาทอิทธิพลกับความรักของคุณทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจบ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำใจ แล้วมันสิ่งที่คุณต้องแบกรับ คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัว การงานการเงินของคุณอาจจะใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวและแบกรับภาระหนี้สินภาระอะไรมากเกินไป จนรู้สึกว่าเราแบกรับคนเดียวไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมีเขาไว้ทำไม ถ้ามีเขาแล้วเขาไม่ช่วยอะไรเราได้ ประมาณนั้น อ่ะ ไปต่อดิ คนที่เบรกกันไป คนที่เลิกกันไป คนที่ไม่พูดไม่คุยกันแล้ว คนที่ห่างหายกันไป คนที่ ไม่มีสถานะ มีโอกาสไหมที่จะกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ปรับความเข้าใจกันได้ มีโอกาสไหมคะ มีโอกาสไหมที่คนสองคนนี้จะมาพูดมาคุยมาเคลียร์และปรับความเข้าใจ เก้าถ้วยค่ะ มีคนที่มีอีโก้มาก มันเป็นความรู้สึกว่าถ้าฉันไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ แล้วก็ฉันก็ไม่อยากเลือกชีวิตฉันมีอะไรที่ จะมีสิ่งที่เขาเลือกมากมาย อาจจะสิ่งที่เขาเลือกอาจจะไม่เป็นเราก็ได้เนาะ The Hermit อยากบวชแล้วค่ะ อยากอยู่เงียบๆเพื่อหาทางทบทวนกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา จะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเดิม จะเป็นความสัมพันธ์ที่อยากเอาชนะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ปรับตัวกันได้ไหม บางทีมันก็รู้สึกเหนื่อยกับคนที่เขาทำอะไรลับหลังเรา แล้วเวลาให้โอกาสแล้วเขาก็ยังทำอยู่นั่น ไม่รู้จักปรับตัว คุณ เขามีคนใหม่ไปหรือยัง The Fool เขาเป็นคนร้อนราร้อนราร่องรอย ชอบผจญภัย ชอบอะไรใหม่ๆกับชีวิต เขาอยากทักคุณมานะ แต่เขาโฟกัสเรื่องงานอยู่ เขาวางแผนอะไรไว้เนี่ย The Devil ในบางคนอาจจะไปยืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปรักคนมีเจ้าของ หรือคุณมีเจ้าของแล้วเขามีคนเข้ามารัก ความสัมพันธ์นี้ผูกมัดผูกจิตผูกใจ เป็นลักษณะของการที่คุณสองคนผูกจิตผูกใจกัน ตัดกันไม่ขาด on on off off รักรักเลิกเลิกคุณอาจจะคุยกับราศี กัน ราศีกรกฎ ราศีมังกร เขามีคนใหม่ไปหรือยังมีค่ะ ในความรักครั้งนี้มันมีคน3คนขึ้นไป คุณล่ะมีคนใหม่ไหมคะ The Sun The Death The Moon Ace of Pentacles ได้ลาภก้อนโตมาหรือยัง คุณจะอยากได้เงินก้อนโตจากอะไรไม่รู้ละจะได้เงินก้อนโตก้อนใหญ่ๆเลยนะ ในความรักครั้งนี้หรือไม่ก็ในความคุณรู้สึกกังวลใจ มีความทุกข์กายทุกข์ใจกับภาระที่คุณต้องแบกรับ อยากได้เงินก้อนใหญ่เพื่อเอามาจ่ายกับสิ่งที่เป็นสิ่งในครอบครัว อาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์สิ่งที่อยู่ในบ้าน แล้วก็คุณกลัวเหมือนกันว่า คุณมีครอบครัวแล้วเหรอคะในบางคนมีครอบครัวแล้วมีลูก2คนมีลูก1คน แต่คุณจะจัดการได้ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ไม่ต้องกลัวชีวิตของคุณที่บางครั้งลองสังเกตตัวเองดูว่าบางครั้งเกิดจนหนทางเกิดตกอับขึ้นมาสุดท้ายมันก็มีสิ่งที่มหัศจรรย์มาช่วยเหลือคุณไว้ไม่รู้มาจากไหนแต่มันจะพลิกผันชีวิตคุณพลิกผันอยู่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้เขาจะฝากบอกว่าอะไรคะ The Lover มีคนเดินจากไปทั้งๆที่ไม่เต็มใจไปนะคะบางคนถ้าอยู่ในคนที่ใช้มีทะเบียนสมรสอาจจะต้องฟ้องหย่ากับความสัมพันธ์นี้ก็ได้จริงๆคุณรู้ทุก เขาเดินจากคุณไปแล้วคุณเดินจากเขาไป คนคนนี้ มันมีความมีเรื่องที่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันในเรื่องของผลประโยชน์เงินทองหรือเปล่า ความรักที่เขารู้คำตอบอยู่ค่ะว่าคุณต้องการอะไรแต่เขาให้ไม่ได้หรือไม่ให้ คุณล่ะฝากบอกเขาได้จะฝากบอกว่าอะไร การเริ่มต้นกับงานใหม่ๆ The Emperor 3ถ้วย มันมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ดั่งใจคุณมันไม่ได้ดั่งที่ใจที่คุณต้องการคุณอยากได้การเติมเต็มที่ดีอยากได้ ความมั่นคงในฐานะ ของคนรักที่มั่นคงรักดีๆคุณอยากมีเขาไว้นะแต่มันมีบุคคลที่3คุณกำลังคิดหนักว่าคุณควรจะเลิกหรือคุณควรจะอยู่ต่อใน2ดาบมาบอกว่าเส้นทาง2เส้นทาง choice 2 choice choice 2 choice ที่คุณคิดว่าจะไปทางไหนดีจะเดินต่อไปกับคนเก่าหรือจะเดินไปข้างหน้า ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะเหนื่อยหน่อยหน้า คนเก่าๆจะกลับมานั่นแหละคุณขอโอกาสเขาหรือเขาขอโอกาสคุณอย่าใจร้อน คุณใช้เซนส์ของคุณนำทางในความสัมพันธ์ได้เลยนะคะคุณมีเซนส์ดีเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามถ้าคนเก่ากลับมาเวลาคุยกันอย่าใช้อารมณ์ค่ะอย่าใช้อารมณ์ใช้สมองคิดก่อนจะไต่ตองจะพูดอะไรออกไปเพราะว่าการที่เราใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาไม่ได้แก้อะไรการใช้อารมณ์หรือการทะเลาะกันมีแต่คนสองคนที่เจ็บเพราะฉะนั้นลองหาเหตุและผลเราตองดูว่าในความสัมพันธ์นี้ควรจะให้โอกาสกันและกันไหมลองสารตะดูว่าที่เราอยู่กับเขามันมีความทุกข์มากกว่าความสุขหรือความสุขมากกว่าความทุกข์คุณตัดสินใจเองได้และคุณรู้ได้ด้วยตัวคุณเองด้วยเพียงแต่คุณยังไม่อยากจะตัดสินใจกลัวการตัดสินใจที่ผิดพลาดกลัวการตัดสินใจที่ตัดสินใจไปแล้วมันจะทำให้เรา หมายถึงถ้าเราตัดสินใจในวันนี้มันยังความเสียหายหรือในอนาคต กับชีวิตของคุณเพราะฉะนั้น ลองตองดูก่อนว่าเราควรจะให้โอกาสนั้นกับเขาไหมหรือเขาจะให้โอกาสนั้นกับคุณไหมไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ นะคะลองดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ